ไว้ในบ้านหลังหนึ่งและในบ้านหลังนี้มันก็เกิดเรื่องราวมากมายหลากหลาย ทั้งเสียงหัวเราะทั้งน้ำตา ทั้งความรักทั้งมิตรภาพครับ
น่ารักมากพี่คิงพูดไปแค่เนี้ยคำจำกัดความครบถ้วนนะคะ อยากบอกว่าน้องทุกคนเนี่ยมี character ที่หลากหลาย แล้วก็น่ารักกันไปคนละสไตล์ ฝากเชียร์ด้วยนะคะ รักใครชอบใครก็เชียร์ไม่จำเป็นต้องเชียร์คนเดียวด้วยนะคะ คุณจะเชียร์เป็นคู่ คุณจะเชียร์หลาย ๆ คนได้หมดเลยนะคะ
ค่ะเรื่องสำคัญสุดเลยนะคะบอกก่อนเลยว่าน้องทั้ง10คนนะคะแล้วก็อยู่ครบจนครบทั้ง10 EP เราไม่มีการมาเป็นดราม่าหรือโหวตออกนะคะแต่ทุกคนจะได้ กำลังใจจากทุกคนที่ว่าใครจะได้เป็นดาวดวงใหม่นะคะคู่หนึ่งนะคะก็ฝากทุกคนด้วยช่วยกันเชียร์น้องๆนะคะสำหรับกำลังใจนี้นะคะออกอากาศนะคะทุกวันพุธนะคะเริ่ม4มิถุนายน 4 ทุ่มครึ่งค่ะทางช่อง3แต่ทุกวันนะคะ4ทุ่มก็จะเจอน้องไลฟ์สดพวกเราในวันพุธด้วยแล้วก็ชมพร้อมกันแล้วหลังจากนั้นก็5 ทุ่มครึ่งก็ชมไลฟ์พร้อมกับน้องๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วถ้าอยากเจอน้องหลังจาก on air ไปแล้ว อยากเจอตัวจริงอีกนะคะ
ก็ว่ากันอีกที
ก็โหวตกันเข้ามานะคะ
ก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็พี่ๆผู้สนับสนุนด้วย ไม่แน่ทั้ง10คนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์คนต่อไป
ใช่ ถูกต้องค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ
พี่ก้องเมื่อกี้เห็นบ่นบนเวทีว่ายังขาดทุนอยู่ อันนี้อยากให้สปอนเซอร์เข้าเลยใช่ไหมคะพี่ก้อง
ค่ะก็สำหรับสปอนเซอร์ที่ชมอยู่ลูกค้าที่ชมอยู่สามารถเข้าได้เลยนะครับเพราะจริงๆแล้วเราทุกคนกำลังจะน้องเข้าไปวิ่งกันอยู่เรายังขาดทุนอยู่เพราะว่าตอนแรกเราวางไว้ระดับหนึ่งแต่ไปทำมาเราก็ต้องการให้มันออกมาดีที่สุดก็เพิ่มทุ่กอย่างให้ดีที่สุด
ใช ค่ะ
ไม่มีปัญหาค่ะกับคำว่าขาดทุนเพราะว่าจริงๆแล้วเราตอบแทนให้กับสังคมได้ค่ะ
<laughs> ตอบนางงาม
ตัวแน่นอน
อย่างที่เราคัดมา10 คนนะคะพี่ชูเราคัดเราดูจากอะไรเป็นหลัก
ค่ะ ดูจากเสน่ห์ของน้องๆค่ะนะคะ ดูจากความแตกต่าง เรามีหลากหลายหลากหลายหลากหลายวัยนะคะหลากหลายรูปแบบสไตล์เลยอะค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็พอเราคิดว่าความต่างเนี่ยมาอยู่รวมกันเนี่ยมันจะได้
ความ
มัน
กลมกล่อมนะพี่ชูเออ
มันจะได้ความกลมกล่อม มันจะมีความน่ารัก มีความ cool มีความเท่
ใช่
มีความมีเสน่ห์ มีความเก๋ มีหลาย ๆ แบบนะคะ แล้วพอเวลามารวมตัวกันเนี่ย โหพี่เองพี่ยังเลือกไม่ถูกเลยถามว่าพี่ชอบใคร พี่ชอบเยอะมากนะคะ เพราะว่ามัน
เหมือนกัน
พี่ชอบทุกคน
สไตล์นี้ก็ชอบสไตล์นี้เราก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วต้องดูนะคะเพราะว่าจริงๆไม่เคยเห็นผู้กำกับนะคะอย่างพี่คิงสมจริงสุภาพร้องไห้ขนาดไปแล้วก็ดูรายการไปด้วยในการถ่ายเบื้องหลังร้องต่อจะถ่ายรูปไปดูถ่ายคลิปเอาไว้เพราะว่าพี่คิงเขา
อายมากเลยพี่ก้อง
ซึ้งอะเนาะ
อินมากๆแล้วก็มันดึงความรู้สึกของพี่คิงได้เลยดึงยังไงพี่คิงถามซิทำไมร้องไห้
ก็คือมันมีความสะเทือนใจเพราะน้องน้องจะจริงใจกันมากๆคือการทำเรียลิตี้คือน้องต้องจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองเนาะแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยเวลาที่เราสัมผัสได้กับความจริงใจกับความรู้สึกของเขาในหัวใจอะครับมันก็ทำให้มาจี้บางอย่างของเราที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราสะเทือนใจไปกับเขาด้วยครับ
อ่าค่ะ
คนดูจะ feel เดียวกันกับพี่คิงเลยไหมคะดูไปแล้วร้องไปอะไรอย่าง
อะไรนะ
มันซึ้งมันซึ้ง
เงี้ย คนดูอ่ะ
ใช่มันมีทุกรสเลยอ่ะมันมีความประทับใจ ความผูกพัน ความซึ้งใจ
ใช
มันมี่ทุกอย่างเลยครับ
แล้วพอเวลาองค์รวมทั้งหมดมันก็เลยทำให้เกิดความอบอุ่น
ใช
และความสุข
่
ถ้าอยากจะคนเมืองอ่ะจะยิ่งเหงาด้วยนะคะ ต้องดูเลยอันเนี้ยมันจะได้ความอบอุ่นใจและความสุขค่ะ
1 ถึง
มันดู
3 EP จะเห็นทำความรู้จักน้องๆพอหลังจากนั้นคุณจะเริ่มตกหลุมรัก รักแบบลูก รักแบบหลาน รักแบบคนรัก รักแบบพี่น้อง แล้วก็ EP ที่ 10 EP ที่10เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง
แฟนคลับ อ่า
ค่ะ ฝากบอกนะคะว่าฝากน้องๆนะฝากสุดท้ายเราทั้งสี่คนฝากน้องๆทั้ง10คนนะคะ ไว้กับทุกคนด้วยที่ชมนะคะขอให้กำลังใจน้องๆหน่อยว่าน้องๆเนี่ยคนตั้งใจมากแล้วก็น้องๆ10คนเป็นคนดีน่ารักก็อยากให้ฝากน้องๆทั้ง10คนเนี่ยไปอยู่ในใจของผู้ชมทุกคนที่ชมอยู่
ครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนมีเสียงหัวเราะแปลก
แม่ เป็นคนดีและน่ารักข้างหลังเสียงคิกคักคิกคักเลย
เป็นคนดีไหมครับจริงไหมครับ
โอเคไหมเอาไหมเอาไหม
น่ารักจริงไหมครับ
น่ารัก
ให้ตัวแทนน้องๆก็ได้ค่ะ
อ่ะ
ใช่
เอาพวกพี่หลบไหมพวกพี่หลบไหม
มาเลย
พี่หลบไหม
พวกหลบกันไหม
ๆใช่
พี่หลบพี่ได้อยู่ข้างๆ
ใช่ใช่อ่ะได้ได้ได้
ตัวแทนมาค่ะ
คนลูก
พี่ใหญ่สุด
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
นะพี่ใหญ่
พี่บีมก็ได้
อ่ะพี่บีมพี่บีมพี่ใหญ่
พี่บีมค่ะพี่บีม
ฝากตัวนะครับ
ฝาก ตัวแล้วก็
ทั้ง 10 คนด้วยนะครับ Boy Vibes The Project ครับ ติดตามได้ทุกวันพุธนะครับ หลังข่าวสามมิติทางช่อง 3 ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็พวกเราก็ อยากเขาเรียกนะ ขอกำลังใจนะครับเพื่อน พี่ๆเพื่อนๆหรือทุกๆคนเลยนะครับ สามารถโหวตเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ ทาง boysvibestheproject.com หรือว่าทางแอปพลิเคชัน EMOS นะครับ
ครับ
บอกความรู้สึกกับการมาอยู่ในรายการนี้กันหน่อยค่ะ บอกความรู้สึกเป็นตัวแทนนิดนึง
ก็ ผมว่าผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกัน รู้สึกว่าดีใจที่เราตัดสินใจเข้ามาร่วมรายการนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมแบบว่าแชร์ประสบการณ์กับพวกเราไป มันมีครบรสอย่างที่พี่คิงพูดไป แต่ขอเสริมนิดนึง มันจะมีความแบบเรื่องรักๆเนี่ยมันสนุกมากผมขนาดผมอยู่ในรายการด้วยอะผมยังแบบเดี๋ยวคนนี้ชอบคนนี้เดี๋ยวคนนี้ชอบคนนี้อะไรประมาณเนี้ยอยากให้ทุกคนลองติดตาม
เยอะอย่า spoil เยอะ
ไม่ได้บอกชื่อไงอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนลองมาติดตามกันครับ
จะมีไฮไลท์อะไรให้เราได้แบบว่าว้าวบ้างอ่ะไอที่ spoil ได้
โอ
ต้องติดตามชมครั้บเพราะมีเยอะมาก
ทุก EP มีโอเคครับ
ทุก EP
ทุก EP เลย
ทุก EP มีเซอร์ไพรส์หมดเลยครับ
ตั้งแต่วินาทีแรกก็มีเซอร์ไพรส์แล้ว
จริงๆครับ ใช่ครับ
แล้วเราก็เดาไม่ได้ด้วย
ครับ
ว่าจะมีอะไรบ้าง
เดาไม่ได
เดาไม่ได้
้
สนุกครับสนุกมากๆครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
อะไรนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอ ที่เกิดที่ก็คน